วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าของ 3 in 1 Pump Controller นะครับ ด้านที่มีคำว่า up นะครับ ก็คือใส่ด้านนี้ลงไป ถ้าใส่กลับด้านนะครับ ปั๊มมันจะไม่ทำงานนะครับ น้ำจะไม่สามารถไหลผ่านได้ ก็ส่วนของสายไฟนะครับ นี่คือสายไฟจากตัวปั๊มนะครับ นี่คือ เต้ารับปลั๊กหัวเสียบนะครับ จาก 3 in 1 Controller นะครับ ก็ใช้ปลั๊กจากปั๊มนะครับ เสียบลงไป แล้วก็เมื่อเราใช้งานนะครับ เราใช้ ปลั๊กไฟนะครับ ที่ออกมาจากตัว 3 in 1 Pump Controller นะครับ เสียบกับปลั๊กไฟใช้งาน ปุ่มต่างๆของตัว 3 in 1 Pump Controller นะครับ บนหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็คือปุ่มแรกครับจะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ปุ่ม 2 ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับใช้สำหรับ ตั้งค่า โหมด ก็จะมีตั้งค่าที่โหมด Flow โหมด Time โหมด Pressure นะครับ แล้วก็ปุ่ม Set นะครับ แล้วก็ปุ่มเครื่องหมายบวกก็คือตั้งค่าขึ้นนะครับ ปุ่มเครื่องหมายลบก็คือตั้งค่าลดลงนะครับ เมื่อจอแสดงผลเริ่มทำงานนะครับ เราก็จะมาที่โหมดนะครับ ตอนแรกเราไปที่โหมด Pressure นะครับ โหมดตั้งค่าแรงดันนะครับ พอเลือกโหมดมาแล้วไฟสีแดงจะแสดงโชว์ที่ Pressure นะครับ เรามากดปุ่มที่ปุ่ม Set ครับ ทางโรงงานจะตั้งค่ามาให้ที่ 1.5 นะครับ 1.5 บาร์ เราสามารถปรับขึ้นไปสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 4.0 บาร์นะครับ ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 0.5 บาร์นะครับ เราเลือกระดับได้ตั้งแต่ 0.5 ถึง 4.0 บาร์นะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นโหมดของ time นะครับ โหมดของเวลานะครับ มาที่เซต ทางโรงงานจะตั้งมาให้ที่ 18 ชั่วโมงนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ 1 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ โหมดการทำงานของโหมด Flow นะครับ แล้วก็กดที่เซตนะครับ เพื่อตั้งปรับค่านะครับ จะมีตั้งแต่ทางโรงงานจะตั้งค่ามาให้ที่ 2.0 ลิตรต่อนาทีนะครับ เราสามารถปรับได้สูงสุด ที่ 5 ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็เป็นวิธีคร่าวๆครับในการตั้งค่าของตัว 3 in 1 ครับ ก็ ข้อมูลที่ละเอียดนะครับ จะอยู่ในคู่มือนะครับ ที่แถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดอ่านและทำความเข้าใจภายในคู่มือได้ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ Best Pump Locate ครับ ขอบคุณครับ